ใบ้ก่อน
ให้คนดูทางบ้านก่อน
อ๋อ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมไม่เห็นให้คนดู
นี่ อย่าบอกนะอย่าบอกนะอย่าบอกนะ
อย่าบอก
อย่าบอกนะอย่าบอกนะให้บอก
ให้คนดูทางบ้านนะครับผมที่ดูทางผ่านออนไลน์นะครับผม
ได้ แล้วไม่ปวดอะไร
ไม่ว่าจะ Facebook TikTok นะครับผม บอกเลยว่าเป็น
อย่าพูดชื่อแพลตฟอร์มเดี๋ยวมันตัด
อ๋
โซเชียลมีเดียโซเชียลมีเดียพอ
อโซเชียลมีเดียละกันนะครับผมโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์ม
ได้
ครับ
นะครับผมทายกันนะครับผมแล้วก็เล่นแฮชแท็ก
ครับ
KARMARTx ต้าห์อู๋ออฟโรด
ขายเก่งด้วย
ถ้ายังไม่ถึงแสนเราจะไม่เฉลยวันนี้
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วห้ามเข้าใกล้มาดูห้ามมาดู
และสำหรับ คำใบ้นี้อยู่ในหมวดของ ขายละมุนครับ
ผลไม้
ผลไม้ผลไม้
ผมอุตส่าห์ตั้งใจเลย
ผลไม้ผลไม้พร้อมนะครับ5
เก่งมาก
วินาทีเปิดครับ1 2 3
โอ้ง่ายมาก
สับปะรด
4และคำตอบสับปะรด ใช่ไหมคิดว่าสับปะรดนะ คิดว่าสับปะรดนะ
ไม่ใช่มีคนบอกว่าไม่ใช่
คิดว่าอะไรสับปะรดคิดว่าใช่ไหม
อ๋อ
และคิดว่าเป็นอะไร และคำตอบสับปะรดนะครับเป็นคำตอบที่
แก้วมังกรเหรอ
ผิดนะครับคำตอบคือแก้วมังกร
แก้วมังกร
โอ้ตอบผิด
โอ้โห
ทำไมอ่ะไม่คิดว่าสับปะรดอ่ะ
แม่ใช้ไปซื้อละมุด
นี่ โอเคดังนั้นก็สำหรับทีมต้าห์อู๋นะครับได้ไป1คำ1คะแนน
มันเหมือนสับปะรดภูแลเหมือนกันนะฮะ
คล้ายๆไอ้พี่ว่าตรงหัวใช่
เหมือน
สับปะรดภูแล
ไหมมันคล้ายๆสับปะรด
ขอโทษครับขอโทษจริง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับมาสลับมาที่ออฟโรดครับตอนนี้ตามคุณแก้มาแล้วตามคุณแก้นะ
เขา เดี๋ยวใต้โต๊ะที่เราคุยกันไว้อะเดี๋ยวเราจ่ายย้อนหลังโอเคป่ะเขาไม่รู้
โอเค อย่าลืมนะคนแพ้
เฮ้ยเขาอยู่ตรงนี้เหรอ
โดนทำโทษนะฮะ
Step back
นี่มา
เฮ้ยอย่าอยู่ตรงนี้ไฟมาจับ
นี่แหละที่ชอบ ในที่ที่พี่มีแสง
โอเค
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ครับ พร้อมนะพร้อมนะ
พร้อมครับ
เอาละ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
พร้อมแล้ว3 นาทีเริ่มครับ1 2 3 ครับ
อย่าทำให้รักอย่ามาหลงอย่ามารัก
เอาละครับ มา
แต่โตมาแป๊บ
พร้อมแล้ว3 นาทีเริ่มครับ1 2 3ครับหมดเวลาครับ
เฮ้ยหมดเวลาพี่หมดเวลาเธ
พร้อมนะ
อชอบพูดเล่นกันอ่ะ
ก่อกวนมาก
แต่ว่าฉันคิดจริงจังนะ
พร้อมแล้ว
ที่เธอทีเล่นทีจริงอ่ะ
3 วิเริ่มครับ
โอ้โหก่อกวนสุดๆ
แต่เธอคงไม่พูดจริงๆใช่ไหม
2 3หมดเวลาครับ
อ่ะผมนั่งนะเอาเลยตามสบายครับเดี๋ยวผมนั่งดูครับเดี๋ยวผมนั่งกับผู้บริหารดูครับ
โอเค ครับ
อุ้ยอย่างนี้เขาจะจ้างผู้บริหารด้วยกันมาทำงานด้วยกันได้ไงล่ะครับโอ้นี่
อ๋อขอโทษครับ
ใช่
โอเค ไปต่อนะ3 นาทีมาครับ 1 2 3ครับหมดเวลาครับ
ถ้ากอดได้เพียงหนึ่งครั้งเธอจะกอดใครครับ โอ้สมาธิดีมาก
มาแล้วและคนสุดท้ายนี่พร้อมนะ
แอบมอง
3 นาทีเริ่มครับ1 2 3 หมดเวลาครับ
เธอทำดีที่สุดแล้ว
เอาละ
ทุกคคนจริงๆก่อ
มา
ขอยืมหน่อยนะฮะเดี๋ยวเราจะให้ทุกคนดูก่อนยกเว้นอัพโหลดเหมือนเดิม
กวนเพื่อคนจริง
อ๋อโอเค นี่ ดูสิว่าคืออะไรใบให้เป็นหมวดกีฬาครับ หมวดกีฬาหมวดกีฬา
โอ้ยง่ายเลย
พร้อมไหมพร้อมไหมมาเลยครับมาเลย โอเคถ้าพร้อมแล้วดูเราต่อ5 วินาทีเปิดครับ
1 2 3 4
1
ปิงปองครับ
5
2โอ้ และ ปิงปองนะครับเป็นคำตอบที่ถูกต้อง เอารถหนึ่งคะแนนครับ
โอ้โห
เก่งมาก
โอเค มาเนี่ยไปกันต่อกลับมาที่สองครับผม
เราไม่ลองดึงเวลาสัก5อะไรอย่างเงี้ย
มาเลย
คุณน่ะก่อโกมาปุ๊บคุณเริ่มเลย
มาคำที่สองฮะ
อย่ามองเห็นเฉลยไม่เอา
โอ้ยังไม่เห็นอะไรเลย เอาไม่เป็นไรนั่งคุยกับทุกคนก็ได้
พร้อมแล้ว 3 วินาที มาครับ1 2 3ครับหมดเวลา
จริงอ๋อของผมพี่นับ1 2 3ไง
นับ
เมื่อกี้พี่1 2
ไม่เหมือนกันโอ้โห1พร้อมนะ
2
เริ่มครับ
1 2 3 4 5 6 7 8
1 2 3ครับโอเคหมดเวลาครับอุ้ยอันนี้น่าจะง่ายพร้อมนะพร้อมแล้วเริ่มครับ 1 2 3หมดเวลาครับ
พี่ผมแพ้ก็ได้นะ
พร้อมไหมพร้อมนะครับ เปิดฝารอเลยฮะพร้อมแล้ว
โอ้โหอันนี้ง่าย
มาครับ 1
จริงหรือเปล่า
จริง
2 3ครับ
อันนี้ง่ายถ้าตอบไม่ได้ก็คือที่ผ่านมาที่ทำมาก็คือจบ
พร้อมแล้ว
จริง
มาครับ1 2 3หมดเวลาครับโอเค
เดี๋ยวเราเฉลยเลย
อยู่ในหมวดผลไม้ครับ
คุณมีเวลา5 วิในการตอบ
ครับผมถ้าพร้อมแล้วเปิดครับ1 2 และ
ทุเรียนครับ
ทุเรียนเป็นคำตอบ และทุเรียนครับเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
อ่า
โอเคเพราะฉะนั้น
แพ้แล้วแพ้แล้ว
เกมจบเลยนะครับ
ไม่แต่ผมอยากทดสอบ
แพ้แล้ว
IQ อีกสักข้อ เอาเวลาโอเคไม่ทันแล้วแต่ว่าเวลาไม่ทันแล้ว
ใช่เพราะฉะนั้นครับออฟโรดทีมออฟโรดชนะไป
โอ้ไม่เป็นไรนะจ๊ะไม่เป็นไรนะ
ทำโทษทำโทษ
ไม่เป็นไรพี่มาเพื่อแพ้หนูอยู่แล้ว
ทำโทษทำโทษเลยต้องตรงกลางให้เขาทำอะไรดีให้ทำอะไรดี
ต้องบอกว่าในชีวิตไม่เคยยอมแพ้ใครแล้วก็เรื่องอะไรยกเว้นออฟโรด
ขนาดไม่เคยยอมแพ้เมื่อกี้อ่ะคุณเนี่ยทำทุกวิถีทางเลยนะ
มาเดี๋ยวให้ทำโทษ
ยังไง
เอาโทษใช้ก็ทำอะไรดี
ให้เขาทำอะไรดี
อำนาจอยู่ในมือเราละ
อำนาจอยู่ในมือผมแล้ว
อะไรก็ได้สั้นๆนะครับหนึ่งอย่าง
อะไรก็ได้สั้นๆหนึ่งอย่าง
จะเต้นหรือจะให้เขาทำท่าน่ารักน่ารักหรือจะอะไรก็ได้ฮะ
อุ้ย
ที่คุณอยากเห็นมา
ผมอยากให้เขาทำแบบทำท่าอะไรก็ได้ที่แบบน่ารักที่สุด ที่คิดว่าน่ารักที่สุด
นะแล้วก็ค้างไว้แล้วก็หมุนให้รอบเลย180 องศา
ใช่แล้วก็ให้ 180 องศา
ให้ทุกคนได้เห็น โอเคไหม
ต่อหน้ากล้องด้วย
ครับโอเคมาโอเคไหมรอนะเดี๋ยวพี่อาร์ตถือไม้ให้นะ
แล้วก็ต่อหน้าลัคกี้แฟนด้วยนะ
โอเคงั้นหมุนให้รอบเลย
โอเค หมุนให้รอบเลย
พี่อาร์ตถือไม้ให้ขอท่าน่ารักน่ารักนะครับโอเคถ้าพร้อมแล้ว1 2 3มาครับ มาครับเร็วเร็วไหนฮะไหนฮะ1 2 3หมุนนะหมุนเลยหมุนเลยต้องหมุนเลยหมุนเลย เดี๋ยวหมุนให้ทุกคนเห็น
เอา
ค้างไว้ไงค้างไว้เอาค้างไว้
ไอ้ขาไว้เร็วเอาเขินเขินเขิน
เอาค้างไว้เร็ว ด้านขวาด้วยด้านขวาด้วยด้านขวาให้เขาเห็นด้วย โอเค lucky fan ด้วย lucky fan ด้วยให้ lucky fan ดูด้วย lucky fan ดูด้วยเร็ว
เออ
โอเคนะ
เออ
ปรบมือกับต้าห์อู๋ด้วยนะครับ
เอ้ เห็นว่า
นั่งเข้าไป
คือผมก็บอกอย่างนี้นะ ผมเนี่ย คือพูด
ยังไงสิ
เวลาเจอผมขออย่างนึงได้ไหมเวลาไปเดินข้างนอกอย่างเงี้ย
ครับ
ครับ
ผมเท่มากเลย
เออ
skinhead เดินเดินอยู่ เจอพี่อยู่พี่อยู่หมูเด้งหน่อย บางทีเราจังหวะเราอยู่กับเพื่อนอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วเพื่อนเราไม่เคยเห็นเราในโหมดนี้เลยด้วยซ้ำ เราก็อะไรนะ
น่ารัก
น่ารักออกเนาะนานๆได้เห็นแบบมุมนี้ทีหนึ่งเนาะ โอเคเอาล่ะเดี๋ยวเรามีของรางวัลมอบให้กับ lucky fan ทั้ง5ท่านนะครับจาก
ขอบคุณนะครับ
KARMART ด้วยขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ
เก่งมากเก่งมากเก่งมาก
โอเค
ขอบคุณครับ
แล้วเดี๋ยว
แล้วเดี๋ยวคืนข้างล่างไงฮะอ๋อ
ไม่ใช่ให้เขาเลย
ให้เขาเลยเหรอ
ให้เขาเลยนะครับก็เดี๋ยว lucky fan เชิญเลยครับถ่ายภาพเป็น group photo กับน้องต้าห์อู๋ออฟโรดนะครับผมโดยทีมช่างภาพของเรานะครับโอเคโอ้โหนี่สนุกมากเลยทุกคนอย่าลืมฝากติดแฮชแท็กกันด้วยนะกับ KARMARTx ต้าห์อู๋ออฟโรดนะครับผมฝากกันด้วยนะครับ นี่ เย้ เย้ โอเคเอาปรบมือกับ lucky fan ทั้ง5ท่านด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับเดี๋ยวเชิญพักผ่อนด้านล่างได้เลยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวขอเชิญต้าห์อู๋ออฟโรดเก็บภาพกับพวกเราทุกคนด้วย เดี๋ยวเชิญต้าห์อู๋ออฟโรดตรงกลางเลยครับรวมถึงท่านผู้บริหารด้วยนะครับผม นี่ เดี๋ยวเรามาวีฟี่กันให้ต้าห์อู๋ออฟโรดอยู่ตรงกลางนะครับเห็นทุกคนนะเห็นทุกคนเลยนะ เหมือนเดิมนะเดี๋ยวพี่อาร์พูดต้าห์อู๋ทุกคนบิ๊กซีเขาบอกออฟโรด KARMART โอเคไหม มองกล้องตรงกลางนะทุกคน mini heart ไหม mini heart นะท่าไหนดีได้หมดเลยนะครับพร้อมแล้ว ต้าห์อู๋ KARMART ต้าห์อู๋ออฟโรด เย้ โโอเค เอาวิดีโอด้วยนะครับโอ้โห น่ารักมาก เอาล่ะโอ้วันนี้สนุกมากถูกออฟโรด
อ้าวพี่
top form ทุกครั้งที่เจอกันครับดีใจมากๆสนุกมากๆเลย
ชอบมาก
ครับพี่
นะครับมาถึงช่วงท้ายกันแล้ว
ครับ
นะครับอยากให้ฝากผลงานกันนิดหนึ่ง
ครับผม
ครับก็ฝากด้วยนะครับผมฝากทุกคนด้วยนะฮะใครที่ทั้งที่รู้จักเราแล้วนะครับแล้วก็ยังไม่รู้จักเราแล้วฝากต้าห์อู๋กับออฟโรดด้วยนะครับก็ในปีนี้เราก็จะมีแผนนะครับยาวๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวโปรเจกต์ใหญ่หรือว่าโปรเจกต์เล็กต่างๆนะใช่ไหมออฟโรด
ใช่ครับ โปรเจกต์ใหญ่นี่คือซีรีส์ของพวกเราเองนะครับผมจริงๆก็รอลุ้นไม่ไหวแล้วเมื่อวานก็มีแบบมีเงาะแอคเขาหนึ่งเงาะเขาถ่ายรูป
ฮะ อะไรอ่ะ
แบบอยากดูไหมครับอยากดูหรือยัง
อ๋อ
เขาถ่ายท่าไหนนะ
เขาถ่ายที่เรายืนอยู่อย่างเงี้ย แต่ว่าเป็นซีรีส์ตลก
แต่คนอาจจะไม่รู้ว่าเป็นซีรีส์ตลก
อ๋อ
comedy เหรอ comedy เหรอ
comedy
เป็น comedy
อ๋อ
comedy
ครับแล้วก็ ยังไงมีนา
จับ มีนา
ครับ
แล้วมีใจหรือยังนั่นแหละ
มีใจ
มีนามีใจ
ผมว่าแล้วเรื่องเล่น เจอกับพวกเราใน Mystery Box นะครับผมแล้วก็ เมษายนอยากจะบอกว่า
ครับ
โห
อะไรอ่ะโห
very good
Very good
เออ very good เลย
มีสงกรานต์
แต่ว่าทุกคนวีคหน้าจับตาดูดีๆ
ยังไง
ทุกคนจับตาดูดีๆเลย
จับตาจับตาจับตา
จับยังจับตาครับ
ครับ
ทุกคนจับตาดูดีๆเลยนะฮะ
จับตา
แล้วยังไงสิ
เดี๋ยวเอาเป็นว่าจับตาดูดีในวีคหน้าเลยครับผมนะฮะ
ครับ
ผมพูดได้แค่นี้
น้องบอกเอาเท่ามัน
700,000 700,000
ค้ำคออยู่
เข้าใจเข้าใจ
ใช่ครับ
เข้าใจเข้าใจโอเค
โอเค
สวรรค์ท่านบอ
ครับครับ
กได้แค่นี้แต่
ได้แค่นี้
ครับ
สวรรค์บอกแล้ว
ครับ
ทุกคนทำท่านี้1 2 3
เนี่ย
เก่งมาก เป็นความลับของเรา
โอเค ได้
อาทิตย์หน้าปะวะ อาทิตย์หน้าปะ
หมายถึงงานอะไรวะ <laughs> อะไรนะ
อาทิตย์หน้าใช่ปะ
อะไรไม่รู้ใช้ไว้ก่อนไว้ก่อน
เอาเป็นว่าทุกคนต้องอย่างเงี้ย
อ๋อ
ได้ตื่นเต้นขึ้นมาอึดนึงอ่ะ จริงๆจะบอกได้แค่นี้แต่ที่สำคัญ
ครับผม
ยังไงครับ
ทุกคนจับตาดูนี้ไว้ดีๆ KARMARTx
KARMARTx
ใช่
ยังไงสิ มาช็อปกันเลยที่บิ๊กซีของเรา
ของเด็กๆของดีๆ item ดีๆ
ครับผม
นะฮะ
เยอะมาก
เยอะมาก
ครับ
ครับยังไง
เยอะมากจริงๆอันนี้ผมไม่ได้พูดเล่นทุกคนใช่ไหมตั้งแต่สมัยแต่ก่อนเลยนะสมัยที่พี่สาวผมขายเครื่องสำอางเนี่ย
ใช่ไง ครับครับ
ผมก็ขโมยของพี่มาใช้แล้ว
โอ
ไม่แต่ผมช้อบทาผิว
ครับผม
สมัยก่อนผมคล้ำไงผมก็จะเป็น feel แบบว่าแบบชอบตากแดดอะไรอย่างเงี้ย นี่แม้กระทั่งตั้งแต่สมัยแบบว่า ในรถไฟฟ้า
ครับผม
ผมก็ต้องแวะตลอดต้องมี item นี้ติดไว้
น้องแวะที่KARMARTxตลอดเลย
ใช่วันนี้ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับกับอะไร กับข้า คา คาคาคา คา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  เฮ้ยอันนี้ยากไปเหรอ
มาเป็นแรปเลยวะมาเป็นแรปไปทีเดียว
คา ลองดูคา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 
ดี
แฟนคลับผมไม่ธรรมดา
ครับผม
แล้วส่วนผมก็ไม่ปกติด้วย
โอเคออฟโรดออฟโรดนะ
ครับ
ถ้าจะซื้อ KARMART ซื้อที่ไหนนะ
ซื้อที่บิ๊ก บิ๊ก
บิ๊ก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 
บิ๊ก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 
โอเคดีนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆสนุกมากๆเลยนะครับผมก็ฝากกันด้วยนะครับสำหรับสินค้า Beauty Item ของเรามาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษให้คุณได้ช็อปกันแบบจุใจเลยนะครับก็มีของสมนาคุณเนี่ยมากกว่า 1,500 รายการนะพร้อมกับลดสูงสุด 50% นะครับตั้งแต่วันนี้จนถึง 6 มีนาคมแล้วก็ ที่ Big C Super Center ทุกสาขาทั่วประเทศรวมถึงช่องทางออนไลน์ด้วยแล้วพิเศษสุดนะครับสำหรับสมาชิก Big Point สุขไปกันใหญ่ Big Point แต้มความสุขแลกง่ายได้ทุกวันยิ่งสะสมมากยิ่งได้มากทุกการใช้จ่าย 25 บาทเท่ากับ 1 คะแนนนะครับให้คะแนนแรกรับส่วนลดทันทีเช็คโปรโมชั่นดีๆได้ทุกวันที่ Big C เลยนะครับผมเอาล่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะฮะทางด้านของต้าห์อู๋นะครับออฟโรดนะครับที่มาเป็น guest ให้กับเราในวันนี้ขอบคุณคณะผู้บริหารจากKARMARTของเราด้วยปรบมือหน่อยแล้ว
ครับขอบคุณมากเลยครับ
รวมถึงนะฮะของทาง Big C Super Center จำกัดมหาชน แล้วก็ติดตามกิจกรรมดีๆแบบนี้ได้นะผ่านทาง ทุกช่องทางเลยโซเชียลมีเดียทั้ง Big C นะฮะแล้วก็ถึงKARMARTของเราด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนอีกหนึ่งครั้งนะครับวันนี้สนุกมากๆครับ
ครับสนุกมากครับ
เราสามคนลาทุกคนไปเลยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับขอบคุณมากเลยครับ
เย้
บ๊ายบาย
โอเค เรียบร้อยขอบคุณท่านหัวร้อนครับผ
ขอบคุณนะครั
ม
บ
เชิญเลยครับ
บ๊ายบาย
สีชมพูน่ารักมาก
บ๊ายบาย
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 บ๊ายบายบ๊ายบาย
เดินจูงมือกันไปเลยทีเดียวโอเคครับวันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับเจอกันใหม่โอกาสหน้านะสวัสดีครับเย้